สวัสดีครับ เพื่อนๆ เอฟ ซี นะนะนักตกปลาทุกท่านนะครับ สำหรับเช้านี้ พบกับ Pkbee Lifestyle เช่นเคยนะครับ ก็ออกมาสำรวจหมายกันครับ อ่างเก็บน้ำ หมายไหนที่มีปลานะครับ แล้วก็ไปตามดูครับ สำหรับหมายนี้ก็เป็น ปลาตะเพียนปลานิล ปลายี่สก นะครับ สำหรับวันนี้เราก็ จะมาดูว่าปลานิลนะครับ จะเข้าหรือเปล่านะครับวันนี้ เพราะทุกทีก็จะมีตะเพียนบ้าง ปลานิลบ้าง ยี่สกบ้าง แต่ก็ นานๆครั้งนะครับที่จะเข้ามา บางครั้งก็ไม่เข้าเลยนะครับ วันนี้เราลองมาดูกันครับบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนิดหน่อย ช่วงเช้านี้ บรรยากาศยามเช้าครับ ท้องฟ้าสลัวสลัวครับมีแดดอ่อนๆน้ำค่อนข้างนิ่งครับ เดี๋ยวยังไงเราลองติดตามรับชมกันครับ ตอนนี้ก็เตรียมอุปกรณ์พร้อมแล้วครับ อาหารก็ผสมเสร็จเรียบร้อยตั้งทุ่น กันเรียบร้อยแล้วนะครับ ดูสภาพบรรยากาศครับ น้ำเรียบเลยนะครับ ท้องฟ้าครับช่วงนี้ ก็ยังอึมครึมอยู่นะครับมีแสงแดดทะลุผ่านเล็กน้อย ยังไงลองไปติดตามชมกันครับวันนี้ ปลานิลจะเข้ามาหรือเปล่านะครับบริเวณนี้ ก็ตั้งทุ่นเป็นไม้ตายนะครับไม้ตายเบา ตั้งไว้สองข้อนะครับตอนนี้โดยประมาณนะครับบางครั้งพื้นมันไม่เท่ากันครับ ก็จะมีตื้นบ้างลึกบ้าง ตอนนี้เป็นเวลา เก้าโมงยี่สิบห้านาทีนะครับ อ้าวปลาอะไรครับ อ้าวครับผมปลาสร้อยแล้วครับผม ปลาสร้อยนะครับ ช่วงก่อนๆนี่ปลาก็มักจะกินตอนเวลาประมาณสักสิบโมงกว่านะครับ แล้วก็ช่วงประมาณเที่ยงวันนะครับ ที่เคยได้ตัวนะครับ ช่วงเที่ยงวันช่วง ช่วงบ่ายโมง ตอนนี้จะลองใช้สองขอดูนะครับ ปลาขึ้นน้ำนะครับข้างนอกนี่ แต่รู้สึกว่าจะเป็นชะโดนะครับ ด้านนอก มาแล้วครับผม มาแล้วครับ ปลาอะไรเอ่ย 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 ตะเพียนครับตะเพียนมาแล้วครับ โอ้ ไซส์สวยเลยครับตะเพียนไซส์สวยเลยครับ มาแล้วครับนะนะตะเพียนไซส์สวยมาแล้วครับ ไซส์สวยครับ ปลาตะเพียน ไซส์สวยนะครับฝ่ามือแล้วครับ ถอนครับถอน โดนแล้วครับผม มาแล้วครับผมปลาอะไรครับ ยี่สกครับยี่สก ยี่สกมาแล้วครับผม ครับนั่นนะครับ ยี่สกครับ ใสสวยเลยนะครับตัวนี้ ปลากำลังเข้าครับ โอ้สุดยอดเลยครับวันนี้ เยี่ยมเลยครับ ปลาสร้อยอีกแล้วครับ วันนี้ตั้งใจตามมาหาปลานิลครับเจอปลาตะเพียนกับยี่สกมาแล้วครับ ปลาสร้อยเราปล่อยเข้าไปนะครับ เอ้าไม่ถึง ตกบริเวณหน้า เลยไปอีกหน่อย ท้องฟ้ามืดครึ้มเลยครับ มีเมฆฝนอยู่ข้างบนครับ มาแล้วครับฝนมาแล้วครับผม ทุ่นตอกแต่ไม่ยอมลงครับถอนก็ไม่ยอมถอน ขยับเบาๆอยู่นะครับ ยังขยับอยู่นะครับ เอาครับเม็ดใหญ่มาแล้วครับ เม็ดใหญ่เริ่มมาแล้วครับผม โอ้ อีกสิบห้านาทีเที่ยงวัน เงียบไปนานเลยครับ หลังจากยี่สก ตัวเมื่อกี้ เงียบไปนานเลยครับ คงแตกฝูงกันนะครับ ฝนตกอีกแล้ว จมไปเลย จมไปเลย อ่าเด้งขึ้นมาอีก ตอนนี้ลมค่อนข้างแรงนะครับ เป็นช่วงๆ ตอนนี้บ่ายโมงแล้วครับ เหลือเวลาอีกหนึ่งชั่วโมง สองโมง คงต้องกลับแล้วครับ รู้สึกว่าปลาจะไม่ค่อยเข้านะครับวันนี้ ก็ได้ตะเพียนแต้มหนึ่ง ยี่สกแต้มหนึ่งครับ วันนี้ถึงเวลานี้ได้สองแต้ม อีกหนึ่งชั่วโมงจะมีแต้มหรือเปล่านะครับ เราลุ้นกันอยู่ครับ อีกหนึ่งชั่วโมง มันจะมีตัวเพิ่มหรือเปล่านะครับ โอ้ครับปลาอะไรเนี่ย ครับผมตามหาปลานิลครับ เจอปลาหมอครับ ตามหา ปลานิลครับ เจอปลาหมอครับ ปล่อยไปนะครับ ตามหาปลานิลดันเจอปลาหมอ บ่ายโมงยี่สิบนาที เหลือเวลาอีกสี่สิบนาที ครับ ไม่มีอาการอะไรเลย นิ่งเลย นิ่งสนิทเลย สองแต้มครับวันนี้ ตะเพียนหนึ่งยี่สกหนึ่งตามหาปลานิลไม่เจอ เหลือเวลาอีกครึ่งชั่วโมง จะถึงสองโมงแล้วครับ ตาลายหมดแล้วครับนะนะ ใกล้เวลาแล้วครับ จะถึงสองโมงแล้ว เดี๋ยวก็คงได้กลับกันแล้วครับ กะว่าลุ้นปลานิลสักหน่อย วันนี้ปลานิลไม่เข้านะครับ มีแต่นวลจันทร์ มีแต่ยี่สกกับปลาตะเพียนเข้ามาตอนเช้า ช่วงประมาณสิบโมงครึ่ง อ้าวทุ่นจมอีกแล้วครับผม จมแล้วก็ขึ้นมาอีก ขึ้นมาอีกนิดหนึ่ง นี้คงต้องพอแค่นี้ก่อนนะครับ ก็สองแต้มครับ สองแต้มครับ ปลายี่สกนะครับ นะครับ ยี่สก ยี่สกหนึ่งตัว ครับ สำหรับวันนี้ก็คงต้องลานะไปก่อนนะครับ วันนี้สองแต้มครับ ปลาเข้าตอนเช้าครับมีปลาชะโดมากวนเยอะเลยครับแถวนี้ ไว้โอกาสหน้าค่อยมาซ้ำหมายนี้กันใหม่ ตามหาปลานิลครับ คาดว่าน่าจะมีสักวัน สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจาก Pkbee Lifestyle สวัสดีครับ